พูดถึงเรื่องการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าค่ะ และการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าหลายๆคนก็จะปฏิเสธว่าเราจัดแล้วมันก็จะกลับมารกอีก ไม่ว่าจะ 3 วัน 7 วันหรือ 1 เดือน เราก็จะกลับมารกอีก เพราะว่าเคยจัดมาแล้วไม่ใช่ว่าฉันไม่เคยจัดนะ ฉันเคยจัดมาแล้วแต่มันก็กลับมารกอีกเหมือนเดิมฉันไม่อยากจะจัดอีกแล้ว วันนี้ครูมีเทคนิคดีๆนะคะ เอามาฝากสาวๆค่ะ ว่าการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้านะคะ จริงๆแล้วเราจะต้อง มีระบบในการที่เรานั้นจะจัดระเบียบตู้เสื้อผ้ากันค่ะ เราจะมาวางระบบกันนะคะ ด้วยการจัดด้วยวิธีนะคะ KonMari Method ค่ะทุกๆคน การจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าแบบ KonMari Method นะคะ เป็นการจัดตู้เสื้อผ้าสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ของคุณมาริเอะคอนโดนะคะ ซึ่งเขานำไปใช้ทั่วโลกค่ะ ฝั่งทวีปอเมริกานะคะ หรือว่าญี่ปุ่นประเทศที่เขาพัฒนานะคะ เขาจะมีความเห็นนะคะ ว่าการจัดระเบียบแบบนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้ตู้เสื้อผ้าของเรานั้นไม่กลับมารกอีกค่ะทุกๆคน คุณสนใจแล้วสิว่าคุณนั้นอยากจะจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ไปกันเลยนะคะ วันนี้ครูจะสรุปโดยย่อยๆมาให้นะคะว่าเรานั้นจะทำยังไงที่จะทำให้เราจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะไปกันเลยนะคะ ข้อที่1นะคะ คุณจะต้องนำเอาเสื้อผ้าของคุณทุกชิ้นทุกห้องนะคะ อยู่ที่ไหนคุณจะต้องเอามารวมกันค่ะ ทุกๆคน เอามารวมกันเพื่อที่จะทำให้เรานั้นตระหนักว่าเสื้อผ้าของเรานั้นเยอะขนาดไหน และเราจะเอามารวมเพื่อที่เราจะคัดว่ามันมีอะไรบ้างในเสื้อผ้ากองนั้น ในสิ่งที่เราครอบครองอยู่ มันเยอะเกินไปไหม มันเกินความจำเป็นเราไปไหมนะคะแล้วทีนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเอามารวมกันแล้วนะ ขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือการที่เรานั้นนะคัดในสิ่งที่เราใส่ได้นะคะ สิ่งที่เราใส่ไม่ได้ ของที่มันประมาณ 8 ปี 10 ปีที่แล้ว หรือว่ามันเก่า หรือว่ามันพัง หรือว่าเสื้อผ้าที่ มันพัง มันยุ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็คัดออกนะคะ เอาไปอยู่ในหมวดหมู่ที่ถ้าเกิดเราให้ใครได้เราก็เอาคัดออกค่ะ เราจะเก็บเฉพาะชิ้นที่เรานั้น spark joy ค่ะ ทุกๆคน spark joy คือเราชอบ เรามั่นใจ เราชอบจริงๆ เราใส่แล้วเรามีความสุขกับเสื้อผ้าชิ้นนั้นๆนะคะ พอเราเก็บเราคัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกๆคนต่อไป เราก็จะเป็นการจัดเก็บนะคะ การจัดเก็บเสื้อผ้านะคะ เราก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ค่ะมุมการทำงานก็อยู่ตรงมุมนี้นะคะ ลำลองก็อยู่ตรงนี้ activity ที่พิเศษเราก็เอาไว้อีกมุมนึงนะคะ และทีนี้ในการจัดนะคะ เราก็จะต้องจัด ตามสีค่ะ สีเข้ม สีกลาง สีอ่อนนะคะ ความยาวมาก ยาวกลาง แล้วก็สั้นนะคะ ถ้าเกิดเราจะห้อยค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นการพับนะคะ เราจะต้องพับด้วยภาชนะหรือกล่องที่เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ เพราะว่าตามปรัชญานะคะของญี่ปุ่นค่ะ การจัดเสื้อผ้าตามกล่องเบนโตะนะคะ จะทำให้มันเข้ามุมเข้าล็อกได้ง่าย เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยจะไม่มีช่องว่างค่ะ เสื้อผ้าของคุณที่คุณพับจัดวางแนวตั้งในกล่องนะคะ ความเป็นระเบียบแล้วก็สวยงามค่ะพอเราจัดเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นการที่เรานั้นจะต้องทิ้งสิ่งของค่ะ ทิ้งเราก็แบ่งออกเป็น 3 อย่างใหญ่ๆแล้วกันนะคะ ก็คือถ้าเกิดดีนะคะ เราก็เอาไปขายค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เราก็เอาไปบริจาคค่ะ แล้วก็อีกหมวดนึงนะคะ ที่แบบว่ามันไม่ดีมากจริงๆเลยนะคะ เราก็ทิ้งไปได้เลยค่ะนะคะ แค่นี้เองค่ะ กับการที่เรานั้นนะคะ จะจัดระเบียบตู้เสื้อผ้านะคะ เรามาวางระบบแบบนี้กันค่ะ และตู้เสื้อผ้าของคุณนั้นจะไม่กลับมารกอีกค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอฝากไว้อีกข้อหนึ่งค่ะ หลังจากที่คุณนั้นนะคะ จัดระเบียบตู้เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว เวลาที่คุณซักนะคะ คุณก็จะต้องรีดนะคะ รีดเสร็จนะคะ คุณก็เอามาเก็บที่เดิมค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆค่ะ ว่าของที่คุณเอามาจัดเรียง แล้วก็คุณทำแบบนี้วนเวียนอยู่นะคะ จนกลายเป็นวิถีของคุณค่ะ และจะทำให้เรานั้นนะคะ เคยชินค่ะ พอเราเคยชินนะคะ ตู้เสื้อผ้าของเราก็จะเป็นระเบียบ และก็ไม่กลับมารกอีกแน่นอนค่ะ คุณลองเอาไปทำดูนะคะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรนะคะ สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์และก็ถามไว้ข้างล่างได้นะคะ และเดี๋ยวยังไงครูก็จะเอาคำถามนั้นมาทำคลิป ให้กับคุณได้รับฟังเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆด้วยค่ะ